สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Super Ranger นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่ที่ตัวนี้อีกวันหนึ่งนะ คือแซลลี่จอมันจิ๋วนะครับ วันนี้ผมจะทดสอบความสามารถ hyper ของมันนะครับ skill พีชีพสองเนี่ย ว่ามันใช้งานดีไหมนะครับ ก็คือ พีชีพสองเนี่ยมันบอกว่าถ้า Ranger เราตายนะครับ เราก็มันก็จะสุ่มปราบฝั่งศัตรูหนึ่งตัว มันใช้คำว่าสุ่มปราบศัตรูหนึ่งตัว แสดงว่าถ้าเราตายเนี่ยคู่ต่อสู้ก็จะตายตามหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ หรือคู่ต่อสู้อาจจะแค่พลังลดเฉยๆก็ได้ แต่ผมคิดว่านะครับ มันมีส่วนที่ว่าจะทำให้คู่ต่อสู้พลังลดเฉยๆนะอ่าเพราะว่ามันมีระดับความแรงอยู่ครับ อันนี้คือ พีชีพสองนะครับ ส่วน พีชีพหนึ่งถ้าใครอยากรู้อยู่ที่ตัวไหนนะครับ อยู่ที่ เอเลนนะครับ พีชีพหนึ่งนะ วันนี้ผมจะทดสอบความสามารถ hyper พีชีพสองนะครับ ผมเซตเกียร์มาให้มันออกตัว หนึ่ง วินะครับ ประมาณ หนึ่ง วิ หนึ่งจุดสาม วิก็คือสุดๆแล้วสำหรับเกมนี้นะครับ เขาเซตค่าไว้ที่ หนึ่งจุดสาม วิเท่านั้นนะ อ่า เริ่มจากใส่ตัวนี้นะครับ ลดระยะเวลาการสร้าง Ranger ใหม่ แล้วก็ข้างหน้าก็ใส่อีกนะครับ ตรงกลางก็ใส่อีกนะ ลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับ รวมๆกันเนี่ยเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่านั้นเองนะครับ สามารถออกตัวได้ หนึ่งจุดสาม วินะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับ ที่ด่าน สามร้อยเก้าสิบหก นะครับ อาจจะดูประสิทธิภาพมันนะครับว่าถ้าเจ้าแซลลี่เนี่ยออกเยอะๆแล้วเนี่ย มันจะติดเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวดูภาพไปเลยนะครับ ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะ ผมจะกดรัวๆเลยเนี่ย มาแล้วนะครับ สังเกตถ้าแซลลี่ตายนะ ตัวศัตรูจะเป็นยังไงนะครับ อ่าปะทะกันแล้วปุ๊บ โอ้ ตายสามมีกระเด็นนะครับ คู่ต่อสู้มีกระเด็น แต่ตัวใหญ่เนี่ย พลังลดนิดหน่อยนะ แต่ตัวเล็กเนี่ยกระเด็นเลย บางครั้งก็ไม่ติดนะครับ เมื่อกี้มีสุ่มกับไม่สุ่มนะ มีฮิวมาวาลีมาช่วย แหม มาช่วยทำใหม่ปุ๊บ อ่า เห็นชัดเจนเลย เมื่อกี้บอสมันหันมาตีแซลลี่นะ แล้วลูกน้องบอสมันตายเลยนะครับ ตัวหนึ่ง โอ้มาช่วยกันเต็มเลยนะ อ่ะ จับตาดูที่แซลลี่นะครับ ปุ๊บ บางครั้งตายเยอะก็ไม่สุ่มติดนะครับ ไม่ได้สุ่มติด ปุ๊บ อืม มีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็ถ้าใช้ทริคนี้ในการเล่น พี วี พี นะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะจัดให้นะครับว่าถ้าเอาทริคนี้ไปเล่น พี วี พี เนี่ย จะเป็นยังไงนะ คิดว่าความสามารถพลีชีพสองเนี่ยนะครับ มันมีระยะความกว้างของมันด้วยนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ปุ๊บตายปุ๊บเนี่ย บอสใหญ่ไม่ตายนะครับ บอสใหญ่แค่พลังลดนิดหน่อยเท่านั้นเอง โอ้ คนมาช่วยกันเต็มเลยนะ เดี๋ยวไว้ดูครั้งต่อไปนะครับ ครั้งนี้ประมาณนี้ก่อนนะ ปุ๊บ อ่า นี่ตัวเล็กตาย แต่ตัวใหญ่ไม่ตายนะครับ อันนี้มันออกมาเยอะเกิน มันเป็น damage สะสมแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวจะให้ภาพเล่าเรื่องนะครับ ออกมาแล้ว ออกรัวๆเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ตีแล้วครับบอส บอสตีแล้ว ปุ๊บ อืม มีตายนะครับ มีตาย เราตายตั้งหลายตัวแต่ศัตรูสุ่มติดตายหนึ่งตัวนะครับ ปุ๊บ ไม่ติด ก็มันใช้คำว่าสุ่มอะเนาะ ก็อาจจะมีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แต่เท่าที่ดูนะ ไม่ติดเยอะกว่าติดนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย มีเจ้าบาวไฟมาช่วย ปึ๊บ อืม บางครั้งก็ติด บางครั้งก็ไม่ติด ถ้าผมให้ผมเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สี่สิบหกสิบ นะ สี่สิบ ติด หกสิบ ไม่ติดนะครับ พอมันออกตัวมาเยอะๆ มันก็จะเป็น damage สะสมแล้วเนี่ย จะดูไม่ค่อยออกแล้ว แต่โดยรวมก็มีความน่าสนใจอยู่นะครับ โดยรวมมีความน่าสนใจอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองที่ พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเลยครับ เซตไว้แล้วนะ เจอกับ เจอกับธาตุไฟเหมือนกันนะครับ เป็นฮิมาวารินะ น่าจะโอเค เอาธาตุเสมอละกันนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้เนี่ย เอาธาตุเสมอนะ ฮิมาวาริอึดๆอยู่ เพราะว่ามันมีไอ้นี่ด้วยนะครับ มันมีฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันยังไม่เห็นนะ แต่ฮิมาวาริเล่นงานแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่ มี มีตาย ตายเลยนะครับ ฮิมาวาริ โอ้ เก่งขนาดนั้นเชียว อ่า อย่างนี้ฮิมาวาริสู้ไม่ได้นะ พัดแล้วครับ พัดมาพัดกลับ อ่ะ ไปดูต่อนะครับ ตัวเล็กเหลือเกินนะครับ แซลลี่ เมื่อกี้โดนไอ้นี่ขี่เป็นอาวุธไปตาย ฮิมาวาริไม่เป็นไรเลยนะครับ อ่า ปุ๊บ ยังไม่ออกเลย อ่า ฮิมาวาริก็มีตาย มีตาย ผมคิดว่าใช้ได้นะสำหรับปั้น สองร้อยสี่สิบ อ่ะ แล้วก็ออกตัวหนึ่งวิเนี่ย ถ้า สองร้อยสี่สิบ มันจะมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับ แต่ใช้ได้แหละ แต่มันถ้าทำอย่างนั้นมันลงทุนเยอะไง มันลงทุนเยอะจริงๆนะ สำหรับการสุ่มติดให้คู่ต่อสู้ตายเนี่ย ก็ดูเป็นไกด์ไลน์กันนะครับ คู่นี้ก็สู้กันยาวนานอยู่นะ ฮิมาวาริก็ติดความสามารถเยอะอยู่นะครับ ลำนำเย้ายวนยังโอเคอยู่นะ ฮิมาวารินะ อืม โอ้ นี่ไง เห็นชัดเลยมั้งครับ เมื่อกี้เนี่ย ขีปนาวุธออกมา แล้วโดนเป็นกลุ่มเลย แล้วฮิมาวาริตายตามนะ ตายเยอะด้วยนะครับ คิดว่าแมตช์เดียวก็น่าจะโอเคแล้วนะ สำหรับ ชัดเจนแล้วล่ะ สำหรับความสามารถ พลีชีพสองนะครับ อ่ะ ออกเลยดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับความสามารถ พลีชีพสองนะครับ ก็คิดว่าหลายๆคนได้ดูแล้วอาจจะติดอกติดใจ ก็ไปชั่งใจกันดูนะครับ ว่าจะทำแบบผมไหมนะครับ หนึ่งวิ มีความน่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับ มันทำได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้แร่ธาตุค่อนข้างน้อยนะ ถ้าลบกับค่าสมบัติก็เหลือหลักร้อยนะครับ จาก พันสองร้อย เนี่ยเหลือหลักร้อยนะครับ อ่า วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Super Ranger นะ วันนี้ Super Ranger ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ